ครับผมสวัสดีครับบ่าวเหนือพาลุยครับวันนี้ปามา ดูการทำงานของแม็กโครจิ๋วครับ พอดีน้าโปรดนาบ้านเนี่ยโปรดก็เลยจ้างแม็กโครมันมา ผมครับ ทีแรกไว้ใจรถไถดันผมบ่ไหวครับใช้แม็กโครดีกว่า นี่ครับนาโปรด เราต้องทำไม้กั้นไว้ครับไม่ทำไม้กั้นเรียบร้อยแล้วให้เหมือนตักดินเขาใส่ เราจะ จัดการขยายนาไปตัว โอ้บรรยากาศฝนตกครับ โหต้องหยุดการทำงานแป๊บหนึ่ง โอ้ตกหนักเลยวันนี้ครับโอ้บรรยากาศฝนตกกลางทุ่งนาบ้านเฮาครับ ครับ ครบครับ ถึงหน้าฝนแล้วครับหน้าฤดูทำนา อ๋อแต่หนาดุนเพิ่นว่าทำได้เอวะ ทำเต็มทุนทุนฝนทำเลย โอ้ สด สวัสดีกันสวัสดีท่านผู้ชมกัน สดนี่ต้องรักษาอย่างดี ครับหลังจากที่ว่าเขา ผม ผมตีโพสเรียบร้อยนะครับนี่เขาก็จะ แต่งร่องเหมืองตัว ลุงดูว่าเพิ่นจะแต่งร่องเหมืองให้อย่างสวยงามเลยครับนี่ครับ ร่องเหมืองให้กว้างให้ลึกกว่าเดิมหนาก็กว้างขึ้น ครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ สำหรับการทำงานของรถแมคโครจิ๋วครับ โคมัสุ สามสิบแรงครับ บรรยากาศหนา ยามหน้าฝน ก็ต้องใจแม็กโครนะครับ เพราะว่าถ้าใจรถไถนี่ มันมันก็ได้อยู่แต่มันมันมันบ่สมบูรณ์แบบ ขุดหลังเหมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหนากับกว้างขึ้นครับ แต่ว่าตีถมนั่นเดี๋ยวเขาก็จะเอาต้นอย่างมาปลูกเพื่อให้ยึดหน้าดินไว้ ขุดนาแล้วก็ห้าวก็ไม่ต่อครับ บ่สนครับ นี่เลยขุดแล้วห้าวก็ไม่ต่อ ทำได้ทุกอย่างครับแม็กโคร มีเหลือครับ อืมห้าวก็ไม่ต่อ อืมลุงดุนบันใจดีครับ ที่บอกแปงสองปันนี่ว่าเป็นว่า สองปันปอคนกันเองครับ อืมเล่นก็ไม่ต่อเลยหน่อยมัน พอก็ไม่อยู่หิมน้ำมันจะคุ้มครับคุ้มแล้วเข้าจะบางงาม แต่ต้องเอาเอาโล่งๆหน่อยครับ ครับเดี๋ยวเสร็จจากนี้ล่ะเราจะไปนาแห่งตีหนึ่งพอดีคือรถไถเปิ่นมาปั่นนา เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ที่เขาคือรถแมคโครเปิ่น
เรียบร้อยครับการขยายนาวันนี้
ไอ้ขุดนาแหมตีหนึ่ง นี่เขาก็จะมา ไอ้พอพอเลี้ยงก้อมเปิ่นปั่นนาแหม แหมตีหนึ่งครับนามีสองตี ทีนี้พอเลี้ยงก้อมมันจะเอารถไถ เอ็ม หกสิบ ครับลงเลยรถไถใหญ่ปั่นเลยครับ วิถีชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วจากแต่ก่อนใจควายใจควายแล้วก็มาใจ เอ่อรถไถเดินตามแต่เดี๋ยวนี้รถไถเดินตามก็เริ่มบ่ใครมีคนใจแล้ว ก็เลยมาใจรถไถใหญ่กันหมดนะครับปั่น ก็เปลี่ยนแปลงกันไปครับตามยุคตามสมัยตามกาลเวลาเนาะเทคโนโลยีมันเข้ามาถึงครับ แต่ก็ยังมีคนใจควายเล็กอยู่กับมีอยู่เหมือนกันครับ นั่นแล้วเป็นละเอียดครับ ต้องมีน้ำนะครับถ้าบ่มีน้ำนี่มันจะพ้นปลดขี้โป้มันจะบ่ไหล มันต้องมีน้ำแล้วขี้โป้มันจะไหลไปตามไอ้ รถนะครับ เอาไปปั้นคันนากันครับ
นานาก็ต้องหยะนาครับ ลูกชาวนา ช่วงนี้โควิดระบาดครับเราก็บ่ต้องไปแอวตั้งแต่ ลงตรงลงนาอย่างเดียวครับ เนี่ยการทำนาทำสวนทำนาดีกว่าสบายใจครับบ่ต้องไปแอวโควิดระบาด การปั้นคันนานี่เขาก็ปั้นเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่าคันแดที่มันต่ำๆหรือว่า มัน น้อยเขาก็ปั้นเสริมเข้าไปนะครับเพื่อกักเก็บน้ำให้อยู่
ต้องปั้นคะน้าครับ
ก็ในแต่ก่อนนี่จะป๋าป๋าเยอะมากนะครับพวกป๋าพวกปู พวกอีหวกจะเยอะ เวลามาทำนาก็จะได้ ของพวกนี้ไปติดไม้ติดมือไปกินด้วยนะครับแต่ด้วยเดี๋ยวนี้เหตุไอ้การเวลามันเปลี่ยนไป ก็จะบ่มีให้กินละ แบบนี้แต่เขียดกบก็ยังพอมีอยู่ครับเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครับตามยุคตามสมัย
เรียบร้อยการปั้นคันนาเขา คันแดที่มันต่ำๆนะครับเขาก็จะปั้นไว้ เพื่อกักเก็บน้ำให้มันอยู่หรือให้น้ำมันล้นนะครับ คิปเปอร์มาลูบๆปั้นครับแล้วก็ปล่อยมันตากแดดไป วิถีชีวิตคนทำนาครับ ก่อนป๋านะครับเดี๋ยวนี้ป๋าบอกใครมีละมีแต่เขียด
ครับหลังจากหลังจากที่เขาแล้วการแล้วงานแล้วนี่ครับเขาก็จะมา ส้าจิ้นครับแรงนี่ ปั่นนาเรียบร้อยแล้วมาส้าจิ้น โอ้นี่ครับจีนสดๆครับตะกี้นะครับตะกี้นะครับ เราจะซาแบบเอาซาแบบอย่างนี้เอาวัด เอาซาแบบอุ้ยจุงหลาน <laughs> ส้าจิ้นแบบอุ้ยจุงหลานนะครับ แบบติดเป็นปุกเป็นขวะต้องธรรมดาครับเนาะมันวิถีบ้านเขาก็ต้อง เป็กกันเหียสักหน่อยแก้ขาวกะแก้คอ ถ้ากลับบ้านเฮากับมีหยังครับนี่ เก็บได้ตามข้างหัวข้างตาง ง่ายๆครับ ต้นหอมผักชีฮะ นี่เครื่องตำเรียบร้อยแล้วก็
เรียบร้อยแล้วครับมาแคนหอมเตรียม
อืมแม่นหอมเตรียมครับง่ายๆเลย
ใส่พริกผง
ของเขา บ่มีอย่างนักครับส้าจิ้น แล้วในการปั่นนาครับ ก็วันนี้ก็คือแม็กโครเขามา จกนาตัวเองก็เรียบร้อยไปเรียบร้อยละฝนตกครับ
ก็
ครับ ซอยจะไข่ครับ ใส่จะไข่ด้วย นี่จีนเขาซาเรียบร้อยแล้ว นี่เพียครับเพียหัวดี
เมื่อคืนผมมาตกมันตกอันนี้
มืดกบหอขนาดนั้น
ครับใส่เลียดครับนี่โอ้เลียดสดๆเลย
ปิดน้ำว่าเราปลูกเลย
มันก้มก้นเลย
เอาคนโซะก็
เดี๋ยวว่าจะใส่หยังอ่ะไม่มั่ง
เอาละครับได้เวลาปรุงแล้วเอาโซะ
ไม่ไม่
ได้แสง
ออกเนาะคือเงาเนาะ
อืม
บอกให้เปิดไฟกล้อง
อ๋อมันเสียบนี่เนาะ
เครื่องปรุงเขาครับตำเรียบร้อยหมกแควน
ก็เดี๋ยวรอดขาวก่อน
หมกแควนกระเทียมเนาะ
ครับผม
กระเทียม
นี่ครับ
ใส่แค่น้อยกันหน่อย
พริกป่น
ง่ายๆครับซาแบบลูกทุ่งบ้านเฮา
เอาวัดตักปรุงเลย ผมมาจีจ้างให้ครับ
ซาควายครับซาควาย
ก็ก็ จ้านก็เหมือนกันนะว่าซอยนี่ก็
ตัก
นี่เนาะ
เกี่ยวมันนักก็
นักอ่ะ
แต่นะ ท่านสารวัตรว่า
ใส่หมดเลย
เอาเอาที่เขาค้นกัน
มันอืม
เอาท่านสารวัตรว่า
อืมมันหอมดิที่แรกพี่ว่าซื้อเคียงเคียงมันเลยล่ะเอาเอาต่ำเอาดีกว่าเหมาะกว่า
วัดตักไปจึงตักอย่างใช่อย่างผมก้าวบัดนก
อืม
อ๋อเดี๋ยวตักเอง
เดี๋ยวจะโอนให้
รอรอ ปากกา
แกมไปแบกกองเพลงให้พออย่างไปเป็นไง
เดี๋ยวให้ก็ยุ่งอ่ะ
ผงชูรสเข้าไปครับนี่
หวานจ้วก
อูมามิใส่อูมามิไปขาดบ่ได้มั้ง
หอม
ซาเฮา
หอมบัว
โอ้เนี่ย
ปัดต่อมิวสิกมาละ
โอ้
เขียนเลย
มันไปแห้ง
ดีเปิดแหงแต่เนอ หูบ่มันบ่ได้เมาเดี๋ยวถ้าเมาแล้วก็หูจะลึงตอนนี้หูดีอยู่ปัดต่อใส่พริกผงไปแล้วครับ มีพริกผงเป็นปนหู ซาต้องเผ็ดๆหน่อยบนว่านะ หอมแดงนุ่มมีก็ ไว้หอมแดงใส่ตัวเอ็มหม้อเนาะ
ทำดีกับหมอ
ไปนะ
มันจะเหมาะ
แก้ความดัน
อืม
หัวใหญ่
ขาดมาได้ต้นหอมผักชีครับ ไหนผักไผ่อยู่ตั้งไหน
เก็บนก
ตั้งไหนนะก็มีก่อน
ก็ว่านะบ้านผมได้ผมเนี้ย
เออบ้านขอบ้านลุงตรงไปเลยบ้านป้าอึ้ง
เขาต้องเก็บผักไผ่ด้วยนี่ผักไผ่หลังบ้านเขา มันจะได้หอมครับ อืมเอาสักหน่อยน้ำเนาะ ลูกโดดเขาครับพริกครับ พริกใส่ไปโต้ยเหมาะ มันต้องใส่ลูกโดดไปตัวครับนี่โอ้โหพริกสดๆเหมาะครับโดด แก้โควิดสักหน่อยครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดกำลังหนาแน่นเราต้องเอา
เดี๋ยวนี้มา แม่เจ้ากลางอะ โควิด บ้าน นี่ใจบ้านเงานี่
ลาบเขา
เงาเงาลุงเทียบมา
ฮัลโหล เออว่าได้ไหม
ร้อยห้าสิบสี่
อยู่บ้านนี่กะ
ก็
กินเหล้ากับตำรวจนี่
กับสารวัตร
หนึ่งเครื่องเหมือนกันนะ
พอดีสารวัตรเพิ่งออก
มาบ้านไหน
กินเหล้ากับท่านสารวัตร
เวรมา นี่ครับสารวัตรมือก้นหลาบครับนี่
บ้าน อย่าง
มาเข้าเวรก็วัด
บอ
มาเข้าเวรก็
พูดมียัง
พักเว้น
ออกเวร สารวัตรเปิดมาก้นซามา
โอ้
ลำลำมูเนอร์สูตรสลับ อืม
เนี่ยหายังไปยังได้
ซอยเองปรุงเองครับลำก็ อืมเป็นไงพ่อง
ก็ในตั้ง
หลายคนว่าฮัน
สุดยอด
สุดยอด
อืมนี่ครับสุดยอดครับ
อืม
พริกสปอกันโอ้เพชรแบบหมูหม้อเนี่ย
อืม อืม เนี่ยเขาเอานี่ก็ได้ว่ะเนี่ยน้ำจิ้มเอา
บ่พริกกับพริกขี้แดงครับ
เนี่ยคุยกันกับ
นี่ครับหน้าตาซาควายเขา
คนมาแอลหานี่วะ
โอ้สุดยอดแดงจริงคึง
ตำรวจมาแอลหานี่
อร่อยแซ่บ
อืมแซ่บฝีมือสารวัตรเสียง
ทันตีมาแอลนี่
อืม เจียวสักกำก่อน
กับมาแอลนี่เนาะ
เราก็ใส่พริกป่นไปนะครับ หม้อเอา
เอามาดินมา
เอามา
อ่ายุบเนาะ
อืม
ยุบมาตาย
อืม ครับแจ่วเขา
คุณแทนเอาแล้วคุณ
ยอด
เอะไรนะ
ชิมก่อน
น้องโก
มามามาเลย อ๋อ ใส่หมดเลยดีกว่าเนาะ
หมดนะ
เดี๋ยวผม
ใส่เอาความไก่ การต้ม
โอ้สุดยอดครับ
ผมก็
อืมผมก็ครับ
ที่จะใส่พริกโน่ ใส่อันกะเตแล้วใส่นี่แล้ว พริกใส่อัน
เอาโอเคครับ
นี่ หมูจางแต่ว่าจางจางพริกนะ
ยอด นี่ครับ บรรยากาศครับไปนี่เขาจะไปกินกันกลางโต้งพุ่นครับ จะได้บรรยากาศยามแลงนี่ครับ นำทีมไปแล้ว อ๋อสงกันตัดหญ้าครับหญ้าคะน้า
ครับบรรยากาศยามแลงเขา ฝนหยุดตกใหม่ๆครับ อืมเนี่ยห้างครับกระท่องไอ้
โอ้ห้างเปี้ย
กระท่อมน้อยไปนะเขาเปี้ยก่อ
ถ้าดอกข้างนอก
อืมก็สุดยอด
สดกว่านี้ต้องกินอยู่คณะล่ะ
อืม นี่ครับลาบคั่วเขาครับนี่ครับลาบคั่วพริกแจ่วเขาโอ้ผักกับบันเขาครับไม่ต้องได้ซื้อได้หา อืมสารวัตรเดี๋ยวอยากความนะไปน้ำบุญ <laughs> ปเลิศเห็นนะได้กินซ่าเห็นนะ อืม
เออ อ๋อเหมาะลงขึ้นหามาเนาะเรา ขึ้นหาเอกราชเนาะ คันแนวอยู่นี่ไกลคณะคันนี้มาในรอบกับแบงค์มาแล้วนี่
บ้านเขา บรรยากาศบ้านเขาครับ
ที่คิปเปอร์แต่แม่ด่ะ
เดี๋ยว อ้าย ผมม่อมกันเว้ย ยอดบรรยากาศยามแลง อืม
ผมต้องมาหากับต้องเย็นนี้ได้ละ
ตรงนักกว่าบ้านเขา ที่ทำงานยังคือก็น้ำขังขนาดนั้น
มันตึงขนาดนั้น
ค่าโควิดหน่อยครับน้อง ช่วงนี้โควิดหนักลงค่าโควิด
วัดเอาน้ำมาขวดวัด
ในตู้เย็นเหรอ
วัด น้ำขวด
หน้าเป็นตู้เย็น
น้ำ จอก เนี่ยวันนี้หมอจะมา คนรักของความใหม่
นายมันส่งถึงเกตก่อนนะ
เจ๊กอะ เจ้า ที่วัดเขาแล้วแต่เบาละมันจะได้ว่าเป็นตะล็อกเขา
เอาตรงนั้น
เดี๋ยวจะเฮ็ดให้มัน มาหา
อืมเอาที่มุมมันกันนะ
ตัดต่อให้
มุมเบียงไปครับ
ก้อยวิ่งหลกระวังหมื่นที่เปิ้
ละอ่อนก็มาเล่นตามทุ่งนาครับละอ่อนบ้านนอกเขาอืม
ผมไปอยู่ไหนปล่อยแล้วกับหลัง
อืม
เดี๋ยวกับนี้
บรรยากาศบ้านเฮา
ตึงเมา
กวินหวัดดีท่านผู้ชมกัน อ่ากวินหวัดดีท่านผู้ชมละอืมนี่เนาะหวัดดีท่านผู้ชมกัน <laughs> โอ้ยขี้อาย กระท่อมน้อยไปนะครับ บรรยากาศสไตล์บ้านเฮา
ให้ ให้นั่นนะนี่ นี่ จีก็กล้วยอยู่นี่นะเดี๋ยวจีก็กล้วยตำทำทำทำ อยู่ไหนโอ้ยโค้ยโค้ยกับเขาหนูมีอย่างเรียงแก ก็นั่นขนนกย้ายนกกับแป้งไม่เต็ม ก็นั่นให้นี่อย่างเงี้ยเข้าอยู่นี่เนาะที่ว่าตรงไปจะเป็นน้ำมือเลี้ยวขวเข้าเข้าบัวใหญ่สัตว์นะ ตอนนั้นผมฮะ
ไปสองสามเที่ย
อ๋อตอนผมมันแต่งงานเนี่ยนั่งห้าสิบไปอยู่ ตอนนั้นยังว่าว่าสามน้ำนักผมมันทั้งห้าสิบไปเมฆคนเล็กกันตัด กันตัดบอกไอ้เขากลัวนะเขาจะเลี้ยวบอกกับบีบปล่อยมันถึงล้อนี่ยุดล้อนี่บีบมันจะเลี้ยวเนียวอ่ะ
ตามเจ้าอย่าวัน ตามตามตามไปอีกอะ
อ่าห้องมั่งพวกกระจาย
ลอยมากเลย
ง่างคือแพ้
อีก
ห้องบ่บีบล็อกโก้งละฮะ ไอ้ก็ไม่
นี่เลี้ยวดีเลี้ยวกำข้างเดียว
แม่นเนาะข้างเดียวเนาะถ้าเลี้ยว
แม่น่ะ
ข้างเดียวเลี้ยวถ้าเลี้ยวสองข้างมันจะเวียงเขา
จับบิดล็อก แม่นเนาะ
ถ้ากำสองข้างมันจะ
เพราะ เพราะ
ห้องกับมั่ง
เวียงเขา
เวลาเลี้ยวหอมดีไปกำจะอีถ้าเลี้ยวมันจะปาเอาไป
เนี่ยกำข้างเดียวเนี่ย
แม่นเนาะ
อืม
นะ
เอาบิด
มันจะเวียงเขา
เจ้าบิดยืนที่นะถ้าว่าจะเร็วกว่า
เออยืนเอาเอาอยู่ที่เก่านะ
เพียงเดียวน่ะอีกอะ
แม่นเนาะ
เอาก็ไปห้าปหัน
มัน
อืม
เนี่ย
ถ้าว่าอาจารย์จะปอกกับปล่อยถ้าบอกปอกกับล็อกตัก
อ่ะ
อืม
ตัก
อาจารย์
กันนะ
ตักตักบิดห้องถามเพียเนาะ
น่ะ บ้านเป็นของวัดวัดเนี่ยคนเดียวพดกันคนเดียวพดเขามีวิธีอยู่
อันนี้ยังว่าตามหมวกกันนะหมูนี่นะบ้านผมมันยังขึ้นขึ้นจะตะคักจะอันเนี่ย มันต้องสองคนอันบอกแป้มันกด
เดี๋ยววันนอมายกขา หลงห้อมนี่ต้องบีบที่ข้างนะ
โอเคครับเนาะสำหรับนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเหนือพาลุยด้วยเนาะ
หลงว่าเขาจะเลี้ยวขวานะ ต้องบีบซ้ายนี่นะ
ฝากกดติดตามบ่าวเหนือด้วย
อ๋อบีบีบซ้ายปุ๊บ
นี่ครับสำหรับ
มันจะเลี้ยวไวนะ
คลิปนี้ก็เป็นวิถีชีวิต
ซ้ายปุ๊บถ้าจะไปทางขวาเนี่ย
เอ่อคนทำนาครับ
จะไปขวาบีบซ้ายซ้าย
สบายสบายอยู่กลางตรงกลาง
มันจะนั่นไปคนเดียวนะ
เลี้ยวมือไปเลยนะ
นาครับ
อ่าถ้าถ้าตัวจะเลี้ยวขวาบีบขวาแต่ว่าลงร้อยนะ
บรรยากาศ ยามแลงๆบ้านเฮาวิถีชีวิตบ้านเฮาบ้านนอกครับเนาะ
ขวาบีบขวาเนี่ย
ครับ
ไปเลยนะ
อยู่ดีมีสุขครับผม
แม่นมันเลี้ยวกว่าแล้วมันมันพ้นวางกันนะถ้ามีแพ้วางนั่น
ขอบคุณสวัสดีครับ
เออ
สุริยันจันทรา ที่จากฟ้ายังมีเวลา มาเยือน แต่ใจเธอสีแช่เชือนไม่กลับมาเยือนเหมือนสุริยัน จันทรา หรือรังเกียจว่าจน จึงไม่มีคน เข้ามาเมตตา โทเรามันชาวนา ไม่มีปัญญา มาแข่งบุญใคร มองฟ้า เวิงว้างหมดทางเมื่อเธอจากไกล มองฟ้าไม่อำไพ ในดวงใจ เหมือนไฟ แผดเผา เธอคงลืมฉันแล้ว จึงเปลี่ยนแนวมาพลากจากเรา เมื่อเธอไกลหัวใจ เหงา ในใจเรา นั้นเฝ้า แต่คอย